สนับสนุนโดย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ วันหยุดนี้ถ้ายังไม่รู้จะไปไหนตามรอยเปรี้ยวปากมาหาของอร่อยกับ streetfood ร้านเด็ดเจริญกรุงกันย่านเก่าแก่คลาสสิกแบบนี้นะคะ รวมของอร่อยการันตีรางวัลไว้เพียบ บางร้านเนี่ยต้องตื่นไปจองคิวกันล่วงหน้า แต่เพื่อความอร่อยเต๋อจอยก็พร้อมค่ะ
โห
โอ้โหฮะ
เห็นป้าเต๋อเดินช้าน่ะคนรอเต็มร้านแล้วว่าบอกให้รีบบอกให้รีบ
มันก็ต้องมีคิวบ้าง คุณอย่าเพิ่งตื่นตูมไป เรามาทักทายคุณผู้ชมก่อนดีไหม
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปรี้ยวปากมาแล้
เปรี้ยวปากมาแล้ว
ว
วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมกลับมาที่ย่านเจริญกรุงค่ะย่านที่ของอร่อยเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้เราจะมาเก็บตกกันค่ะกับ streetfood ร้านเด็ดย่านเจริญกรุงนะคะมัดรวมเลยร้านที่อยากมาแล้วยังไม่ได้มาสักทีค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเทปนี้เป็นเทปสนองนี้ตัวเองนั่นแหละ
อืม
เริ่มต้นที่ร้านนี้เลยครับเรียกน้ำย่อยก่อน
ค่ะ
ตวงติ่มซำร้านนี้คือโอ้โห อยากกินมานานมาก
คือจะบอกว่าคิวยาวมากอยากให้ดูนี่ขนาดเช้าเช้าแบบนี้นะคะคิวยังแบบหุ่นแน่นมากอ่ะอ่ะคุณจะสั่งอะไรอ่ะ
นี่ อ่า ผมสั่งเผือกทอด เผือกทอดของเด็ดเขา
โอ้ แต่ว่าคุณสั่งแล้วยังไงก็เผื่อเผื่อท้องด้วยเพราะวันนี้จะพาไปกินสี่ร้าน
สบายมาก
ขอบัตรคิวหน่อยค่ะ
ไหนบัตรคิว โอ้โห
โอ้ ยเต๋อทำไมถึงได้สั่งแบบมันแน่นเต็มโต๊ะขนาดนี้คะ
ครับ จะทานติ่มซำทั้งทีมันต้องแน่นๆ ฟูๆ แบบนี้ ถ้ามาแบบร้อนๆ ด้วยยิ่งอร่อยเลย และร้านนี้ครับตวงติ่มซำไม่ธรรมดา
อืม
เพราะว่าเชฟเนี่ยเคยเป็นเชฟที่โรงแรมระดับ
ยังไง
ห้า ดาวมาก่อนประสบการณ์
ค่ะ
สี่สิบ ปี คือร้านนี้เปรี้ยวปากอยากมาทานนานมากแล้ว ครั้งนี้ได้มีโอกาสแล้ว
ค่ะคือด้วยความที่เชฟเขาเป็นชาวฮ่องกงเพราะฉะนั้นทุกอย่างเมนูเขาจะแบบว่าเหมือน
ครับ
original เหมือนทานที่ฮ่องกงอ่ะ
โอ้โห
ขอเริ่มจากลาวาก่อนได้ไหมเดี๋ยวกลัวมันจะไม่ไหล
ได้ อ่ะ มา
นี่ค่ะก็คือซาลาเปาเขานะคะจะเป็นแบบแป้งยีสต์ค่ะแล้วก็ลาวาของเขานะคะเขาจะใส่เนยไปด้วยเพิ่มความหอมเพิ่มความฟินดูดิ
ฮะ ฮะ
อุ้ย
โอ้ย โอ้โห มันลาวาแบบมันเข้มข้น มันนัวมัน
คือแบบน้ำมันแบบลาวาจริงๆอ่ะคือแป้งเขาอะค่ะมันจะแบบหนานุ่มอ่ะตัวลาวาเขาอ่ะมันหวานเค็มกำลังดีมีแบบไข่เค็มผสมนอกจากไส้ลาวาแล้วนะคะก็มีไส้หมูไส้ผักก็ได้ค่ะเพราะแป้งเขาอร่อยอยู่แล้วค่ะ
เนาะ ฮะ
มาถึงอันนี้ที่อยากชิมมากเลยคือเสี่ยวหลงเปา
ครับ
คือเขามาแบบว่าไซส์กำลังดีเลยนะดูดิดูดิ นี
อ๋อ มันกำลังพอดีคำเลย
่ คือตัวแป้งเขาอะค่ะมีความแบบนุ่มค่ะแล้วก็พวกไส้อะค่ะหอมน้ำมันงา
ครับ อืม
กับน้ำซุปที่แบบมันอร่อยมากถ้ากล่าวว่า
โอ้ยผมเป็นคนชอบฮะเก๋ามาก
เนาะเขาบอกว่าพริกที่นี่เด็ดมาก
เขาเป็นเขาเรียกว่าพริกเผาฮ่องกงครับใช่ไหม
ใช่
เป็น original เลย
เริบถูกต้องค้าเก่าเขาค่ะคุณเต๋อ
ดียังไงฮะ ครับ
แป้งเขาค่ะบางมากนุ่มมาก
อ๋อ
กัดเข้าไปนะ กุ้งคือเป็นแบบชิ้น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 แล้วกินกับพริกเผาไส้มากพริกเผาเขาแบบมีความแบบเผ็ดเผ็ดหอมหอมแต่มันดีมากคุณพลาดสิ่งดีๆไปเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ้าวแล้วคุณจะพูดย้ำขึ้นมาทำไมเนี่ย
เนี่ยคุณดูดิ
คือฮะเก๋าเนี่ยถ้าแป้งมันแบบบางกำลังดีแล้วไส้มันแบบเหมือนแบบเป็นกุ้งแน่นๆเต็มๆนะแล้วมันแบบปรุงมาแบบดีนะมันโอ้โหยังไงก็เด็ดโอ้ผมเชื่อเลยว่าอร่อยมากจริงดูจากสีหน้าคุณคือจะบอกว่าในระหว่างที่เรานั่งชิมกันเนี่ยคนเข้าออกตลอดเลยนะครับคือคนเยอะมากอย่างที่คุณจอยเคยบอกจริงๆแล้วก็คือที่นี่เขามีเมนูให้เลือกนะครับกว่าแบบสามสิบเมนูเลย
อืม อืมเยอะเนาะ
ครับ
มาของทอดบ้าง
อ่ะ
ข้าวเหนียวทอดไส้หมูแดง
ครับ
คือข้าวเหนียวเขาว่าค่ะข้างนอกจะกรอบแล้วข้างในเขาจะแบบเนื้อนุ่มแต่ไส้หมูแดงก็คือแบบหวานเค็มอะไรกำลังดีเลย
ครับ ถึงคิวผมบ้างแล้วครับอันนี้เขาบอกเป็นเมนูไฮไลท์ที่ต้องสั่งข้าวเหนียวทอดไส้ลาวา
อืม
ตัวลาวาเขาอร่อยครับแล้วคือแป้งเนี่ยแป้งที่เป็นเหมือนข้าวเหนียวทอดเนี่ยมันจะมีความหวานหวานแล้วก็เป็นแต่มันหอมงาด้วย
อืมเขาไม่ใช่ตะเกียบ
เผือกทอดที่นี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับโอ้ยเผือกมันหอมมากแล้วเขาทอดมากำลังดีเลยครับคือแบบมันแบบนุ่มๆกรอบๆกันโอ้ยแต่เผือกอร่อยจริงมันเป็นรสชาติเผือกที่เหมือนแบบเหมือนปรุงมาด้วยแบบกำลังดีเลยอ่ะเกี๊ยวทอดที่นี่เขาจะมีหลายไส้นะครับ
แต่ว่าเกี๊ยวทอดที่นี่เขาแบบมันอ้วนและใหญ่มากอะเต๋อ
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นเกี๊ยวที่แบบอวบอ้วนมากอะ
คือข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนหมูกับกุ้งผสมกันนะครับแล้วเหมือนเขาปรุงมากำลังดีมากแต่ว่าทีเด็ดของเขาจริงๆคือการทอดของเขามันทอดมาได้กรอบแบบดีมากเลยอะแน่นอนติ่มซำก็ต้องขนมจีบก็ต้องมาทางกับจิ๊กโฉนะครับ
แต่สังเกตนะขนมจีบเขาก็แบบอันใหญ่เนาะแบบอันเขาจะแบบอ้วนๆเนาะไม่ได้แบบมาผอมๆเล็กๆอะ
อืม ไส้คือแบบดีมากเลยเหมือนเขาปรุงมาแบบกำลังดีเลยครับ
เออ
ทานกับจิ๊กโฉมันเข้ากันมากเลยขนมจีบเด็ดนอกจากนั้นก็มีขาไก่ด้วยคนที่ชอบแบบเหมือนแบบแทะๆดูดๆเล่นๆอร่อยดี
ค่ะ ที่ชอบมากเลยคือแบบว่าเนี่ยเขานึ่งสดๆทอดสดๆอยู่ตรงเนี้ยเห็นอยู่ข้างหน้าเลยอะ
อืม อืม อันนี้เป็นทีเด็ดเขาครับชื่อมาไลโก
ค่ะ
มาไลโกนี่เป็นสไตล์แบบเหมือนเค้กของฮ่องกงเขามีความเป็นของหวานแต่รสชาติไม่ได้หวานมาก
ค่ะ
คือจะมีความแบบนุ่มๆหอมๆอะครับเฮ้ยดีทุกอย่าง
โอ
สม้ชื่อนะแวะมาทานกันได้นะครับร้านอยู่ระหว่างซอยเจริญกรุงเจ็ดสิบเจ็ดกับซอยเจริญกรุง เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงสี่โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์ครับแวะมาเลย
ค่ะ แต่คุณทานไปเยอะขนาดเนี้ยพร้อมสำหรับร้านต่อไปไหมคะ
ผมพร้อมมากผมเตรียมตัวมาดีมากวันนี้
อ่ะเดี๋ยวกินยาช่วยย่อยเราไปกันต่อเลยค่ะ
ฮะ วันนี้ streetfood เอามาให้เต็มที่มา
สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ตำนานข้าวต้มปลาเจ็ดสิบปีย่านเจริญกรุงวัตถุดิบสดใหม่น้ำซุปกลมกล่อมข้าวต้มปลากิมโป้ต้องที่นี่เลยครับ ชื่อกิมโป้นี้มาจากชื่อของคุณพ่อเป็นต้นตำรับแรกเริ่มเดิมทีคุณพ่อมาจากสิงคโปร์มาเป็นกรรมกร แล้วก็มาเปิดขายข้าวต้มปลาจากแผงเล็กๆแล้วเราก็สานต่อเจตนารมณ์จนทุกวันนี้ผมเป็นรุ่นที่สอง อาหารของที่ร้านเป็นประเภทซีฟู้ดเส้นเป็นข้าวต้ม ลวก ยำ เกาเหลา วัตถุดิบทางร้านจะเน้นของมาจากอย่างถ้าเป็นกุ้งแชบ๊วยก็เน้นมาจากสุราษฎร์ธานี ถ้าเป็นปลาพวกปลาเก๋าเราก็เน้นมาจากปัตตานี ถ้าเป็นปลาเต่าเต้ยเราก็เน้นมาจากภูเก็ตและสุราษฎร์ธานี เมนู ที่อยากให้แนะนำก็คือข้าวต้มปลาเต่าเต้ยข้าวต้มปลาเก๋านะครับ แล้วก็พวกยำต่างๆ ถ้าคุณลูกค้าได้มีโอกาสผ่านมาย่านเจริญกรุง ก็ขอเชิญลูกค้ามาลิ้มชิมรสรสชาติที่อร่อยสุดยอดจริงๆครับ
โอ้คุณจอยครับตำนานก็คือตำนานแล้ววันนี้เราพามาทานร้านแบบตำนานเลย
ค่ะ
นั่นก็คือร้านข้าวต้มปลากิมโป้นั่นเอง
โอ้โห
ร้านนี้เป็นตำนานมากว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วโด่งดังมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือได้รับรางวัลมิชลินเพจห้าปีซ้อน
โอ้โห คือมิชลินเพจนะคะเป็นการการันตีร้านอาหารที่คุณภาพดีค่ะ
โอ้โห ครับ
เลือกใช้วัตถุดิบที่สดใหม่และก็ปรุงอย่างพิถีพิถันด้วยเฮียบอกแล้วเลยว่าข้าวต้มปลาที่นี่ไม่มีคาว
อืม ครับ เริ่มจากของผมเลยขออนุญาตทานเลยนะครับผมเป็นข้าวต้มปลาเก๋าครับ
ค่ะ โอ้
ไล่มาตั้งแต่ข้าวที่เขาใช้เลยเขาใช้ข้าวหอมมะลิเกรด
อ่ะ
เอ นะครับแล้วก็จะปรุงรสด้วยแบบสูตรลับของทางร้านน้ำซุปเนี่ยครับผมจะบอกว่าเขาใช้นะครับกระดูกหมูกระดูกไก่กระดูกปลาเคี่ยวนานกว่าห้าชั่วโมงจนน้ำซุปเนี่ยแบบรสชาติหวานรสชาติกลมกล่อมอร่อยมาก
อืม
อื
เป็นไงคะ
ม
ปลาคือไม่คาวจริงเลยใช่ปะ
คำว่าคาวสะกดไม่เป็นเลย
โอ้โหย
อร่อยมากแล้วเนื้อปลานี่คือแน่นเด้งแล้วก็หืมซุปนี่คือรสชาติดีมากโหมันต้อง
แล้วจริงๆน้ำซุปดูใสนะแต่ว่าดูแบบว่าดูกลมกล่อมอ่ะ
มันหอมอ่ะเฮียเขาบอกว่าการทำน้ำซุปเนี่ยการควบคุมไฟให้แรงสม่ำเสมอคงที่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้ถังเวิลด์แก๊สที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน
อืม
น้ำซุปก็จะรสชาติหวานกลมกล่อมอร่อยเป็นทีเด็ดของที่ร้านเขาสิ่งนี้เป็นอีกเมนูที่คนนิยมสั่งกันมากครับปลากระพงรวมมิตรลวกจิ้ม
อ๋อ
คือปลากระพงเนี่ยเป็นทีเด็ดเขาแต่ว่ารวมมิตรนี่คือใส่มาครบเลยกุ้งก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะตัวน้อยๆตัวใหญ่แล้วก็จะมีหมูบะเต็งมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยนะครับมิชลินไม่ต้องไกลก็ได้ฉันทวิชช์ไกลได้เลย
ค่ะ อุ้ยอ่ะ แต่ว่าดูทางริลณีซะก่อนจากอันนู้นคือข้าวต้มปลาเก๋านะคะเรามาต่อที่ข้าวต้มปลาเต่าเต้ย
มา เฮ้ยคุณบัฟกันเหรอเนี่ย
คุณดูชิ้นคุณดูชิ้นของเต่าเต้ย
ครับ
ไม่ใช่แค่ชิ้นนะคุณดูจานก่อน
โอ้คุณบัฟผมคุณบัฟผมเต็มๆเลย
คือแบบ ไม่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไม่ได้แบบ
ครับ
น้ำจิ้มก็จะมีสองแบบนะคะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเฉยๆหรือว่าเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่ใส่แบบว่าพริกมะนาวมาแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ
เต่าเต้ยก็คือจักรพรรดิเพราะฉะนั้นถ้าปลาระดับเนี้ย
ฮะ
มันคือแบบไม่มีคาวอยู่แล้วแล้วเนื้อมันก็นุ่มมาก
อืม
คือนุ่มแบบเฮ้ยเราทานปลาอยู่หรือเปล่ามันไม่คาวเลย
ใช่มันนุ่มมันนุ่มจริงมันโอ้โหมันต้องยอมรับเลย
ขอชิมข้าวกับน้ำซุปนะคะ
คือที่ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องการทำปลามากครับ
น้ำซุปรสชาติกลมกล่อมมาก
ครับ
สำหรับสายแซ่บนะคะ
ฮะ
เมนูนี้ค่ะแนะนำโดยน้ำมะขามเข้มข้นไร่ทิพย์ค่ะ
ครับ
รับรองว่าเผ็ดเปรี้ยวจัดจ้านมากๆคุณดูนี่ก็คือมีทั้งแบบ
อืม โหเนี่ยแซ่บ
ปลาเก๋า
ครับ
นะคะมีปลาหมึกยำเขาอะค่ะจะมีความเปรี้ยวที่แบบกลมกล่อมใช่ป่ะแล้วแบบไม่ได้เผ็ดมากเพราะว่าเขาซอยแบบพริกขี้หนูไปอะแล้วจอยชอบที่แบบซีฟู้ดแล้วเขาใส่ข่าลงไปอะเพื่อที่แบบว่าดับกลิ่นคาวอะ
ครับ อ่า
มันก็เลยยิ่งทำให้แบบยำรสชาติอร่อยมากขึ้น
จริงๆมันมีอีกหลายเมนูที่เป็นยำแล้วอร่อยมากนะครับที่ผมกำลังยำหอยนางรมนี่อร่อยมากต้องมาลองเหมือนกัน
จริง ก็ร้านกิมโป้ค่ะ
ครับ
อยู่ที่หัวมุมสามแยกตรอกจันนะคะเขาเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มค่ะ
เออแวะมาทานกันได้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าคุณต้องเผื่อท้องไว้นิดนึงเพราะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปทานร้านที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับแบบของจีนเลย
ค่ะ อุ้ยนี่ข่าวอ่ะชื่อจอยนี่ข่าวมาวอเหินห่าสยนาระ
ไซโยนาระด้วยคุณติดญี่ปุ่นมาด้วย
<laughs> พ่วงอ่ะ ขอบคุณคะ
โอ้โห่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชียร์เชียร์ขอบคุณครับโอ้โหนี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องมาทาน
เออ จริง
แล้วก็โด่งดังในโซเชียลมากตอนนี้
ใช่
นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถาหนึ่งหกแปดนั่นเองครับ
ค่ะต้องบอกว่าชื่อร้านนะคะมีที่มาเลยคือหนึ่งหกแปดเป็นเลขมงคลของจีน
อ่า ครับ
นั่นก็คือหกหลกซิ่ว
อ่า
ก็คือตั้งเพื่อความเฮงของร้านเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ครับคือ story เนี่ยทางเจ้าของร้านเนี่ยครับมาจากจีนซัวเถาเลยฮะแล้วเขามาอยู่ที่เมืองไทยเขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
อืม ค่ะ
ก็เลยเปิดร้านเลยกับน้องชายเป็นร้านนี้แล้วเจ้าของร้านก็เป็นเชฟเองเลยด้วย
วัตถุดิบต่างๆนะคะนำเข้าจากจีนแบบว่า
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนี่นี่เนี่ยเหมือนเครื่องนึ่งนะคะเครื่องนึ่งก๋วยเตี๋ยวหลอดหรือว่าเครื่องโม่แป้งนะคะก็คือมาจากจีนเลยเนี่ยดูดิน่าทานมากเลยอ่ะ
อืมโอ้ อ๋อนี่ ครับ ฮะ โอ้ยโอ้ยผมแอบทานเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ของผมเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้หมูสับครับ
ค่ะคือแต่แป้งเขาดูแบบบางมากเลยเนอะที่เห็นจากที่ทำอ่ะใช่ไหม
โอ้ อื้อหืออร่อยมาก คือข้อแรกเลยแป้งดีมากครับคือแป้งเนี่ยมันมันมีความแบบมันมีความแบบบางมีความแบบนุ่มกำลังดีมากเหมือนเขาทำมาจากข้าวหอมมะลิเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวแบบข้างในนะครับไส้หมูสับนอกจากนั้นก็จะมีไชโป๊มีไข่มีผักมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยแต่ว่าทีเด็ดของเขาคือน้ำซอส
อ่ะ
และน้ำพริกป่าป๊าคืออันนี้
โอ้
มันจะมีความแบบเหมือนเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มมันๆแบบลงตัวมากเลยอ่ะ
มาถึงของจอยบ้างนะคะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งเหมือนของเต๋อเลยคือจะบอกว่าแป้งเขาแบบบางมากเลยนะคะ
ครับ โหจริงจริงเฮ้ยต้องลองกับน้ำพริก
แต่กุ้งก็คือเป็นกุ้งแช่บ๊วยตัวใหญ่ดีมากอ่ะ
ฮะ
ชอบแป้งเขามากเลยอ่ะ
อืม
คือจะบอกว่าแป้งเขานุ่มมากค่ะแล้วก็แบบว่ากุ้งเขาก็มาชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็น้ำซอสเขาอะแบบซีอิ๊วกับน้ำมันงามันหอมมาก
ครับ อ่า ครับ
แล้วน้ำพริกปลาปลาคุณผู้ชม
ครับ
อร่อยมากมันแบบหวานๆเค็มๆไปตัดเลี่ยนอีก
เออ
คือทุกอย่างมันเข้ากันหมดเลยอ่ะ
ลงตัวมาก
ใช่
แล้วทำสดๆด้วยทานร้อนๆนี่โอ้โหฟินมาก
และสำหรับใครที่ชอบทานเนื้อนะคะเขามีก๋วยเตี๋ยวหลอดเนื้อด้วย
ครับ อืม
หรือว่าอยากทานอื่นๆก็มีด้วยอย่างเดียวก็มีก๋วยจั๊บมีเต้าหู้ทอดน่าทานมากมีแบบติ่มซำอะไรก็มีมีเยอะมาก
มี เยอะแยะเลยติ่มซำก็มีครับมีโอ้โห
โหแจกพิกัดเลยค่ะเพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆค่ะคุณเต๋อ
ครับโอ้โห แวะมานะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถาหนึ่ง หกแปด นะครับอยู่ที่ถนนเจริญกรุงครับใกล้ๆกับซอยเจ็ดสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับอยู่ติดกับไปรษณีย์ไทยสาขาวัดพญาไกรเลยเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มครับโอ้โหเด็ดจริงๆอร่อย
โอ้มันอร่อยมากเลยพี่จันค่ะพี่จันสอนจอยทำแป้งได้ไหมคะอยากทำแป้งได้บ้างอ่ะ
โอ้แบบ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ค่ะ
ขอเริ่มตั้งแต่โม่เลยนะคะ
คุณจอย น่าเกลียดมากถามเขาอย่างนี้ได้ไงต้องถามซอสด้วยว่าซอสทำยังไงน้ำพริกปลาป๊าทำยังไงเอาให้ครบ
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
อุ้ยนี่ไง
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ไม่เรากำลังตามไอจีพี่คิมเลยนะคะเขาแนะนำว่าที่ร้านบุญยงเนี่ยมีเมนูเด็ดๆเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นนี่แมงกะพรุนน้ำมันงา
อ่า โอ้ แมงกะพรุนน้ำมันงา
นะปลาดุก
ปลาดุกด้วยอ่ะ
ทอดมันปลากาย
เอามากาย
เอามาตามนี้เลยอ่ะ
ถ้าเราตามเรื่องของอร่อยนี่พี่คิมก็เป็นเจ้าหนึ่งที่แบบโอ้โหเด็ดเลยนะ
เชื่อถือมากบุญยงค่ะหาง่ายมากเลยค่ะอยู่หน้าปากซอยเจริญกรุงเจ็ดสิบสองทับสองค่ะ
ครับ ครับไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่า
สั่งเลยไหมเอาแมงกะพรุนน้ำมันงาค่ะ
แมงกะพรุน
ค่ะเชิญนั่งก่อนค่
ครับ
อ๋อเชิญนั่ง
ะ
เอานี่
ก่อนเราให้สั่งเนาะ
<laughs> ไปไปไปนั่งก่อน
โอเค
คุณสั่งมาเยอะอะไรขนาดนี้นี่ร้านที่สี่แล้ว
เดี๋ยวเต๋อคือที่ร้านบุญยงเนี่ยนะคือเขามีเมนูเป็นร้อยเมนูคุณเห็นที่ว่างตรงนี้ไหมคะนี่ยังมาอีกแค่นี้ยังไม่พอ
นี่ยังไม่หมดเหรอเนี่ย
ไฮไลท์มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีขอบคุณ
สวัสดีค่
ชาย
ครับ
ะ
โอ้โหอยากชิมเมนูนี้มานาน
ค่ะแมงกะพรุนน้ำมันงาค่ะ
อุ้ยน่ากินมากโ
อันนี้หอยลายค่ะ
สดๆเลยใช่ไหมคะ
ห
อันนี้หอยลายค่ะ จากเพื่อนบ้านเราเองค่ะ
ตัวใหญ่
จากพม่าค่ะนำตกนำเข้าเลย
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้โหพี่ชายค่ะคือร้านเนี้ยแบบว่าได้ยินชื่อเสียงมานานมากแล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ เปิดมา หกสิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าขายปลา
หกสิบปีอยู่
แล้วก็มาเรื่อยๆ
ครับ
ต่อให้เราเราก็มาต่อยอดเองค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าโดดเด่นเรื่องวัตถุดิบมากเราคัดเลือกกันยังไงฮะ
เราไปคัดสรรมาจากสะพานปลาไปดูเองค่ะ
ครับ โอ้พี่สายจัดเต็มดูแลเราแบบมาเต็มโต๊ะขนาดนี้นะครับวันนี้ทางรายการของเรามีของมามอบให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับทางรายการของเราขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์หอมอร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อถึงรสชาติขวดใหญ่สุดคุ้มนะครับให้กับพี่สายด้วยครับครับ
ทานให้อร่อยนะคะ อยากจะได้อะไรเพิ่มเรียกพี่สายเลยค่ะ
โอ
โอ้ขอบ้คุณมากครับ
ยขอบคุณมากค่ะมาค่ะเมนูที่รอคอยเลยนะคะกับแมงกะพรุนน้ำมันงา
ครับ โอ้ดูดีมาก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 
คุณดูดิ คือชิ้นเขาแบบมันแบบมันใหญ่มันอวบแล้วดูดิความพริกนะคือแมงกะพรุนเขาอะค่ะ
เนาะ ครับ
มันมีความแบบอวบนะแล้วมันแบบกรุบกรับแบบมันหนุบหนับมากแล้วก็น้ำมันงาหอมมากค่ะแล้วก็พริกเขาว่ากำลังดีคือไม่ได้เผ็ดจนเกินไปคือทุกอย่างมันกำลังดีแบบทานแล้วแบบเพลินอะมาอันนี้ที่คุณสายแนะนำ
อืม ฮะ อืมอืม นี่ ฮะ
ยำกุนเชียงเหมือนจะเป็นเมนูง่ายๆนะ
อืม
แต่คือหน้าตาดูก็รู้ว่าอร่อยอะรสชาติดีมากเขาทำแซ่บอะค่ะคือแบบเปรี้ยวเผ็ด
ครับ อืม
แล้วกุนเชียงเขาก็เป็นแบบกุนเชียงที่ดีอะแล้วพอมาทำยำแบบรสชาติจัดจ้านมันก็คืออร่อยเลย
อ่า อ่าฮะ อืม
ส่วนสิ่งนี้คือปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดคือใช่มากค่ะ
ครับ เครื่องแกงก็คือถึงเลย
คือเครื่องแกงเขาถึงอะคือด้วยความที่แบบเขาจะออกเป็นแนวแบบว่า เผ็ดจัดจ้านอ่ะเหมือนร้านข้าวต้มที่แบบจัดจ้านแล้วก็หอมพวกเหมือนกระชายใบมะกรูดพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ อ่า
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
ขออนุญาตเริ่มที่จานนี้เลยนะครับกระเพาะปลาผัดแห้งกระเพาะปลานี่คือใหญ่มากแล้วก็ผัดมากับแบบเหมือนมีทั้งวุ้นเส้นนะครับแล้วก็มีพวกซีฟู้ดสดๆมีใส่พริกไทยแล้วก็เหล้าจีนเข้าไปด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเขาเพิ่มความหอมและรสชาติกลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
แต่จะบอกว่าแค่มองจากตรงเนี้ยมันน่าทานมากเลยอะกระเพาะปลากุ้งอะไรมันใหญ่ไปหมดเลยอะ
ถึงเครื่องหอมกระทะและที่สำคัญนะครับซอสหอยนางรมทำให้จานนี้เนี่ยอร่อยกลมกล่อมมากเลย
โห อยากทานอ่ะ
ไม่ได้ฮะไม่ให้ฮะโอ้นี่ดีมากเดี๋ยวผมต้องขอเบิ้ลอีกสักหนึ่งหนึ่งคำ
โหคุณคำใหญ่มากเลยอะ
มาที่เมนูถัดไปนะครับทอดมันปลากรายเขาใช้ปลากรายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
เลือกวัตถุดิบมาครับ
แล้วแบบน้ำจิ้มเขาก็ทำแบบดูแบบดูดิโรยพริกโรยเครื่องมาแบบน่าทาน
เนี่ย พริกพริกคือสดมากนะคุณดูมันจะแบบมีความแบบ texture จะเป็นคนละแบบมันจะแน่นๆแบบโอ้โหทานแบบมันเลยอ่ะอันนี้อันต่อไปนะครับผัดกระเฉดหมูกรอบ
อืม ถ้ามองจากตรงเนี้ยจะบอกว่าผักกระเฉดเขาว่าเขาเลือกมาแต่อ่อนๆนะไม่มีแบบแก่ๆเลยอ่ะ
ฮะ ใช่ นี่ด้านบนก็ top มาด้วยหมูกรอบซึ่งหมูกรอบก็ไม่ใช่แบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับชิ้นใหญ่มากส่วนเมนูนี้ครับต้องบอกว่าถึงแม้ผมจะทานหอยมาแบบเยอะแยะมากมายแต่ผมไม่เคยทานที่มาทำเป็นแบบเหมือนผัดผงกะหรี่เลยอันนี้คือหอยลายผัดผงกะหรี่ครับทีเด็ดเขาแน่นอนเลยก็คือว่าหอยลายตัวใหญ่มาก
เออ ค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ คือหอยมันจะมีความแบบหนึบหนับกรุบกรับอยู่อะฮะแล้วพอแบบตัวผงกะหรี่เนี่ยไข่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนรสชาติที่แบบมันนุ่มๆอะครับพอมันจะมีอีก
ค่ะ
texture หนึ่งที่เป็นแบบเหมือนแบบกรุบกรับหนึบหนับเข้ามาเนี่ยมันก็เออมันเข้ากันได้ดีครับรสชาติแบบกำลังดีเลย
อ่า เป็น
อันนี้นี่ผมให้ดูนี่ดูดูดูหอยดิ
อุ้ยใหญ่มาก
ดูดิ ไซส์อย่างเงี้ย ใหญ่มากนะ
เฮ้ยซึ่งมันหาได้ยากมากเลยนะ
ใช่แจกพิกัดเลยดีกว่าครับร้านบุญยงข้าวต้มปลานะครับอยู่ที่ซอยเจริญกรุง เจ็ดสิบสองทับสอง อยู่ตรงปากซอยเลยนะครับเปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มทุกวันเลย
จะบอกว่าวันนี้นะคะเราสองคนแบบว่าอิ่มจุกๆไปเลยสี่ร้านแต่ว่ารับประกันเลยนะคะว่าทั้งสี่ร้านอร่อยมากๆคุณผู้ชมมาทานกันได้เลยนะคะเป็นแนวแบบ
อืม ครับ อืม ครับ
streetfood ในย่านเจริญกรุงที่แบบว่ารับรองว่าเด็ดทุกร้านค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีอย่าลืมนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวมาเปรี้ยวกับเรา
มาเปรี้ยวกับเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เต๋อเรามีอยากหลายอย่างที่อยากชิมมาสั่งเพิ่มดีไหม
โอ้ย ค่อยๆไหมเพราะตรงนี้มันยังไม่หมดเลยเราว่าเดี๋ยวค่อยๆ
พี่คะเอาปูดองค่ะแล้วก็ปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ
อ้าว แล้วจะถามเราเพื่อทำแบบนี้มันเกินปุยมุ้ย
เสาร์หน้าตามเปรี้ยวปากไปกินเที่ยวแบบฟินปุยมุ้ยกับบุญเปรมที่ย่านทวีวัฒนา เริ่มที่ชาบูไต้หวันกับเนื้อพรีเมียม แล้วไปเที่ยวคาเฟ่ลับๆในบ้านแบบชิลสุดๆ พลาดไม่ได้เลยละค่ะ